สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มี6ล้อเข้าใหม่อีก1คันนะครับ6ล้อ TL ร้อยแรงนะครับผม ทะเบียนแจ้งม.79 ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าหน้ากากมีนะครับเราทำการลากมานะครับ นี่ครับ กันชนหน้าครับผมอยู่ตรงนี้ คือคันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมเครื่องมีอาการน้ำพุ่งนะครับ เป็นเครื่อง 4B C2 Isuzu ร้อยแรงฝาดำแต่ว่าทะเบียนแจ้งม.79 ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้ ก็เลยอยากประกาศว่าแยกก็แยกยกก็ยกนะครับผมลูกค้าอยากได้หัวเก๋งอยากได้คานหน้าอยากได้เฟืองท้ายอยากได้กระบะอยากได้เครื่องเกียร์เดี๋ยวผมถอดให้นะครับ หัวเก๋ง TL สภาพใช้งานได้ครับผมมีการซ่อมแซมมานะครับ อาจจะไม่ใช่หัวเดิมบางนะครับ มีการซ่อมปะผุมานะครับแล้วก็ทำสีมา พื้นข้างในก็มีผุบ้างเป็นบางจุดนะครับผม คล้ายๆว่าทำมาใหม่ครับผมหัวเก๋งทำมาใหม่ แล้วก็พ่นสีใหม่ แยกก็แยกยกก็ยกนะครับระเบิดอะไรนะครับคันนี้ ครับ แต่ว่ากระบะนี่ใช้ได้ทีเดียวเลยกระบะ ถ้าลูกค้าท่านใดกำลังหากระบะอีซูร้อยแรงช่วงยาวกระบะ4 เมตร 30นะได้เลยนะครับเดี๋ยวผมถอดให้มีคอกให้ด้วยเป็นคอกเหล็กนะครับผมคล้ายๆว่ารถคันนี้เป็นรถโดยสารป้าย10รถประจำทางรถโดยสารดั้งเดิมมานะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพคัสซีกัน เป็นไงครับเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคัน โอเค หลังจากที่เราดูสภาพคันกันแล้ว เรามาดูสภาพคัสซีแล้วก็ช่วงล่างกันนะครับ สภาพกระบะตอนนี้ก็คือข้างบนปูด้วยพื้นเหล็กนะครับ ข้างบน แต่ว่าข้างล่างเป็นตรงไม้ขางไม้นะครับ มีเหล็กเสริมเป็นตัวเป็นตัวไปนะครับ ผมมีเหล็กเสริม นี่ก็เหล็กเสริม แต่ว่าคัสซีคงไม่สวยครับเห็นไหม คัสซีขาดซอดหมดแล้วเนี่ยคัสซีหมดแล้ว ขาดผุพังหมดแล้วครับผม คัสซีไม่สวยนะครับ เฟืองท้ายเป็นของ Isuzu 85 แรงนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองท้าย Isuzu 85 นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการไปทำสาลี่ ได้นะครับผม เดี๋ยวตัดให้ครับผม สภาพยางหลังด้านซ้ายไม่สวยนะครับ ใช้เป็นยาง 750 ขอบ 15 นะครับ น็อตขันล้อ 5 ตัวครับผม น็อตขันเพลาข้าง 6 ตัวครับ สภาพยางหลังด้านขวาก็ไม่สวยครับ แต่ว่ากระบะใช้ได้ครับกระบะเนี่ย สภาพยางหน้าด้านซ้ายก็ ถือว่าพอใช้ได้ครับดอกเหลือเยอะอยู่ครับผมนี่ดอกเยอะอยู่ครับผม ใช้เป็นยาง 750 ขอบ 15 นะครับน็อตขันล้อ 5 ตัวครับผม เป็นคานหน้าของ 85 85 หรือว่าร้อยแรงประมาณนี้นะครับผม สภาพยางหลังด้านซ้ายครับไปดูกัน โอ้ยางหน้าด้านซ้ายครับ สภาพยางหน้าด้านซ้ายถือว่ายางยัง ยางสวยครับยางสวย ดอกเยอะนะครับ เครื่องนี่จะดู เครื่องเป็นเครื่อง Isuzu 4 สูบนะครับ 4BC 200 แรงฝาดำนะครับ เครื่องติดนะครับ แต่ว่ามีอาการน้ำพุ่งนะครับผม มีอาการน้ำพุ่ง เกียร์เป็น 5 เกียร์เดินหน้านะครับ ครับผมลูกค้าท่านใดสนใจอะไรชิ้นไหน โทรมาสอบถามได้นะครับ หรือว่าอยากได้ทั้งคันก็โทรมาสอบถามได้นะครับ หรือว่า add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม มาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ